สวัสดีค่ะ หลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ หนูมานั่งคิดทบทวนตัวเองดูแล้ว ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น คนผิดทุกอย่างต้นเหตุของทุกเรื่องคือหนูเองค่ะ หนูเป็นคนผิด หนูโกหกทุกคนที่เขาหวังดีกับหนู จนทำให้เรื่องทุกอย่างมันแย่ หนูทำอะไรไม่คิด หนูอยากขอโทษ ขอโทษพ่อแม่ ที่มีลูกแย่ๆแบบหนู ขอโทษทุกคนที่เขาเดือดร้อนเพราะหนู ขอโทษผู้เสียหาย ขอโทษญาติเขา ขอโทษคนที่เขารักหนูเป็นห่วงหนู แต่หนูกลับคิดถึงแต่ตัวเอง ขอโทษ ขอโทษจริงๆค่ะ หนูรู้แล้ว ว่าผลกรรมที่หนูได้ทำลงไปครั้งนี้ จากคนในสังคมมันเป็นยังไง หนูยอมรับผิดเองทุกอย่างกับสิ่งที่หนูได้ทำ หนูขอโทษค่ะ ขอโทษ